ป๊าพ่อคุณเด่นคุณงามเนตรคือหล่อคักแท้สำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มเด่นคุณงามเนตรนะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้อัพรูปลง ไอ จี จำนวนประมาณ เจ็ดแปด รูปด้วยกัน ในส่วนของการแต่งตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าสีสันฉูดฉาดพอสมควรเลย เพราะว่าหนุ่มเด่นคุณเข้ามาในลุคชุดสูทสีฟ้า ในส่วนของแคปชั่นนะครับ หนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยยังให้แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับว่า I am เด่น เรียกได้ว่าคอมเมนต์เนี่ยก็ฮือฮาพอสมควรเลย เพราะว่ามีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของหนุ่มเด่นคุณเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหล่อละลายเลย หล่อมาก น้องเด่นหล่อเท่มากค่ะ หล่อมากค่ะ หล่อจังเลย You so handsome and cute สวัสดีครับ น่ารักมากครับ น้องเด่นคือหล่อจริงๆเลย หล่อขึ้นหล่อค่ะ so handsome ก็คืออ่านคอมเมนต์มาเนี่ยก็คือมีแต่คำว่าหล่อเต็มไปหมดเลยจ้า แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าหนุ่มเด่นคุณงามเนตรลุคนี้คือหล่อจริงๆจ้า